ฉาวสนั่น หมอสาวเมืองคอนขนญาติฉีดไฟเซอร์ วงจรปิดจับภาพชัดๆ เหตุการณ์แพทย์สาวจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนำครอบครัวเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์จนเป็นที่โจทย์ขานในวงการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยผู้ที่อยู่ในวงการหลายคนพยายามสื่อสารกับสังคมฟ้องถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกเนื่องจากเกรงว่าอาจจะได้รับผลกระทบหรืออาจถูกฟ้องร้องในเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการสอบสวนค้นหาข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีแพทย์หญิงระดับปฏิบัติการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้นำครอบครัวมารับฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเวลาช่วงบ่ายของวันดังกล่าวข้อมูลจากการสืบสวนผ่านผู้เกี่ยวข้องระบุว่าในวันนั้นได้เบิกจ่ายวัคซีนจำนวน 11 ขวดจะมีผู้ได้รับวัคซีนซึ่งเป็นบุคลากรด่านหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่อำเภอที่เกิดเหตุเป็นจำนวน 66 คนมารอรับโดยวัคซีนไฟเซอร์ 1 ขวดจะสามารถฉีดให้กับบุคลากรได้ 6 คนแต่มีเทคนิคคือแต่ละขวดหากใช้วิธีการ Low Dead Space Syringe จะสามารถดึงวัคซีนฉีดได้ถึง 7 คนซึ่งโดยปกติแต่ละขวดนั้นจะฉีดเฉพาะ 6 คนหรือ 6 โดสเท่านั้นที่เหลือจะได้รับคำสั่งให้ทิ้งแต่ประเด็นนี้ได้มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าโดยมีผู้ที่มารับวัคซีนส่วนที่เหลือนั้นคือพี่สาวของแพทย์หญิงคนนี้ส่วนแม่ได้รับวัคซีนในส่วนของ 6 โดส และเป็นที่น่าสังเกตว่าคนที่เข้ามาฉีดนั้นไม่มีใบเซ็นยินยอมรับวัคซีนและไม่มีสติกเกอร์ล็อตวัคซีนไม่มีการส่งเอกสารคีย์เข้าระบบแต่สามารถตรวจสอบได้ว่าบุคคลดังกล่าวได้รับวัคซีนในขวดที่ 2 แต่ไม่ทราบลำดับโดสเพราะไม่มีสติกเกอร์ติดให้ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นมีแพทย์หญิงคนดังกล่าวกำกับอยู่ตลอดที่สำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ได้สร้างความอึดอัดให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลังจากเกิดเหตุการณ์ได้รายงานให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทราบโดยทันทีแล้วและหลังจากที่ถูกกล่าวถึงในแวดวงเจ้าหน้าที่มากขึ้นแพทย์หญิงคนดังกล่าวได้แสดงความจำนงที่จะยื่นลาออกจากตำแหน่งแพทย์ปฏิบัติการของโรงพยาบาลดังกล่าวแล้วอย่างไรก็ตามนายแพทย์จรัญพงษ์สุกรีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวย้ำทุกครั้งในการประชุมและการแถลงข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนับตั้งแต่ก่อนการรับวัคซีนมาจากส่วนกลางว่าการรับวัคซีนไฟเซอร์จะต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ก็คือต้องเป็นแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเท่านั้นหากผิดไปจากนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องจะถูกสังคมลงโทษและจะต้องดำเนินการทางวินัย ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลดังกล่าวนั้น ขณะนี้ได้ลงนามตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามขั้นตอนของทางราชการแล้ว ส่วนการที่แพทย์หญิงคนดังกล่าวจะลาออกนั้น ขณะนี้ยังไม่เห็นเอกสาร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com